วันนี้ในอดีต
เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หรือวันนี้เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว ตรงกับวันเสาร์ เวลา แปดนาฬิกา มีพิธีบวชสมณะครั้งแรกที่โบสถ์ดิน พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ อยู่บ้านแม่เลา ตำบลป่าแป อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพิธีบวชโดยสมมุติ เพื่อญาติโยมได้มาร่วมอนุโมทนาตามสมควรแห่งธรรม สมณะที่บวชในวันนี้ คือ สมณเทศแสนดินจิตวงศ์นันท์ ได้บวชเปลี่ยนรูปแบบเป็นสมณะโดยสมบูรณ์ ฉายา สมณะแสนดิน ภูมิพุทโธ
เรื่องเกี่ยวกับพิธีการบวชของสมณะเนี่ยก็มีการบวชโดยพิธีโดยปรมัตถามในสังฆกรรมซึ่งไม่มีฆราวาสอยู่เลยเนี่ยอันนี้ก็ครั้งหนึ่ง ซึ่งจะผ่านการลงมติว่าจะเลื่อนเป็นนักบวชหรือเป็นสมณะหรือไม่ก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละหลังจากการเลื่อนฐานะแล้วก็จะมีทำพิธีโดยสมมุติอันนี้ก็ให้ญาติโยมได้มีโอกาสมาร่วมอนุโมทนาก็คล้ายๆกับพิธีบวชโดยทั่วไปแต่ในเบื้องต้นนั้นสงฆ์จะพิจารณากันเองก่อนว่ามีความเหมาะสมแค่ไหนที่จะขึ้นมาเป็นนักบวชและการจะขึ้นมาเป็นนักบวชนั้นก็จะต้องมาเป็นคนวัดก่อนนะใช้เวลาประมาณสองปีและขึ้นสมัครเป็นปะโดยมีสมณะรับรองห้ารูปถ้ามีรับรองมาก็ต้องอยู่ในฐานะนั้นต่อไปอีกสี่เดือนนะจึงมีสิทธิ์ขอเลื่อนฐานะได้แล้วก็ขึ้นมาถ้าได้เลื่อนฐานะเป็นนาคก็ต้องอยู่เป็นนาคอีกสี่เดือนจึงมีสิทธิ์ขอเลื่อนฐานะขึ้นเป็นสามเณรได้แล้วก็ต้องอยู่เป็นสามเณรอีกอย่างน้อยสี่เดือนจึงจะมีสิทธิ์ที่จะขอเลื่อนฐานะขึ้นเป็นสมณะได้เพราะฉะนั้นแต่ละแต่ละฐานะเนี่ยจะอยู่ให้ยาวกว่านั้นก็ไม่เป็นไรแต่จะต้องอยู่อย่างน้อยสี่เดือนด้วยกันซึ่งต้องใช้เวลาในการคัดเลือกเนี่ยก็เพราะต้องการผู้ที่ตั้งใจบวชจริงๆไม่ใช่บวชเพื่อจะไม่กี่วันไม่กี่ปีแล้วก็ลาสิกขาแต่ต้องการบวชเพื่อต้องการผู้ที่จะมาฝึกฝนลดละกิเลสหรือว่าประพฤติพรหมจรรย์จริงจังตามรอยของพระบรมศาสดาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่เอง
สามเณรชื่อสามเณรแสนดิน จิตตองค์นันท์ วันนี้ก็ครบอายุ ตอนนี้ ได้มาทำพิธี บวช ตอนอายุสามสิบเอ็ดปี ก็รู้สึกอนุโมทนากับ โยมพ่อโยมแม่นะ ที่ ได้ให้ชีวิต นี้แก่สามเณร จนเติบโตมาได้ถึงอายุสามสิบเอ็ดปี ให้ได้มีโอกาสได้มา บวช ในวันนี้ ก็ได้อาศัยชีวิตที่ โยมพ่อโยมแม่ให้มานี้ เพื่อที่จะ ตอบแทนที่โยมพ่อโยมแม่ให้ชีวิตนี้เนี่ยสามเณรก็จะ ใช้ชีวิตนี้ในการประพฤติ ปฏิบัติธรรม ให้ดีที่สุด พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าการตอบแทนที่ดีที่สุดที่สุดก็คือการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เกิดมีศรัทธา มีศีล มีจาคะ มีปัญญา เป็นการตอบแทนที่ดีที่สุด ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ สามเณรก็ จะขอ อนุโมทนารู้สึกอนุโมทนากับ โยมพ่อโยมแม่และก็ญาติโยมทุกๆคน ที่ได้ให้โอกาสนะและ ให้สามเณรได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ในฐานะนักบวช ซึ่งสามเณรก็จะใช้โอกาสนี้เนี่ย ประพฤติปฏิบัติธรรมให้ดีที่สุด ถ้ามีกายกรรม วจีกรรมหรือมโนกรรมใดของสามเณรได้ ล่วงเกิน ทุกๆท่านไป ก็ขอ ให้ทุกๆท่านได้อโหสิกรรมให้แก่สามเณร ในวันนี้ด้วย ก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีทุกๆคน
สาธุ